สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็น part ที่ หก แล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังสือ 52 เคล็ดลับวิชาเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอัจฉริยะนะครับผม ก็สามารถดูวิดีโอเก่าๆได้นะครับผมในหนังสือเล่มนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสาม chapter นะครับผมคือ สาม เค้าโครงเค้าโครงแล้วคือตั้งต้นจับตาดูขโมยนะครับผมนี้เรามาสู่ที่ chapter ที่ สอง แล้วคือพัฒนาทักษะนะครับส่วน chapter ที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องรักษาความก้าวหน้านะครับโอเค chapter ที่หนึ่งมี สิบสอง เคล็ดลับวิชานะครับผมไปสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับและวันนี้เนี่ยมันสามารถคือถ้าจะคือเป็นตอนพัฒนาทักษะแต่มันจะ run ตามเคล็ดลับไปเลยนะก็คือจะเป็นเคล็ดลับที่สิบสามแต่เป็น chapter ที่สองก็คือพัฒนาทักษะนะครับผมเคล็ดลับที่สิบสามเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกไว้ว่าผมจะอ่านคำมาคำที่มันหรือว่า keyword ที่มันเฮ้ยมันโดนใจอ่ะแล้วค่อยมาเสริมความคิดเห็นจากการที่ได้อ่านไปด้วยนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดผมก็เป็นนักอ่านคนหนึ่งที่อ่านนะครับผมแล้วรู้สึกได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้ก็มาย่อยในแบบของผมและถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์กับคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ก็เอาไปถ้าไม่ใช้ถ้าใช้ไม่ได้ก็วางเฉยๆประมาณนี้นะครับโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับผมเคล็ดลับวิชาที่สิบสามเขาบอกว่าค้นหาจุดกลมกล่อมนะครับแล้วจุดกลมกล่อมเนี้ยคืออะไรนะครับผมในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจุดกลมกล่อมหมายถึงบริเวณตรงจุดสุดขอบความสามารถซึ่งคุณจะเรียนรู้ได้ดีและเร็วที่สุดนะครับผมก็คือสุดขอบที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วและได้ดีที่สุดประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นจุดกลมกล่อมนะครับมันอ่าก็ให้นึกถึงความรู้สึกแล้วกันนะครับผมซึ่งในหนังสือเล่มนี้บอกไว้ไว้ว่าความรู้สึกยังไงนะครับผมอ่าน่าจะเรียกว่าจุดกลมกล่อมหรือเรียกว่าประมาณนั้นนะครับผมโอเคจุดแรกก่อนนะครับผมเขาเรียกว่าความรู้สึกที่แบบจุดสบายใจจุดสบายใจหมายถึงแบบรู้สึกสบายสบายไม่ต้องพยายามแต่คุณก็ทำได้อะนะครับผมให้นึกตัวอย่างเช่นเหมือนกับว่าเราแค่ยกมือเอื้อมที่จะหยิบต้นไม้ต้นผลไม้ต้นหนึ่งนะครับที่มันอยู่ไกลไม่สูงจากเรามากเนี่ยหยิบได้ถึงแล้วอันนั้นคือเรียกจุดสบายตัวคือไม่ต้องออกแรงเยอะไม่ต้องออกพยายความพยายามแต่คุณก็สามารถทำได้นี่คือจุดสบายตัวนะครับคุณรู้สึกสบายไม่ต้องรู้สึกแบบตะเกียกตะกายอะไรมากนะครับผมแค่แบบรู้สึกสบายๆประมาณนั้นแบบ comfort zone อะหยิบปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยประมาณนั้นนะครับส่วนจุดกลมกล่อมนะครับมันให้มันมีความรู้สึกยังไงนะครับคุณจะรู้สึกแบบ คับข้องใจลำบากและระแวงระวังความผิดพลาดนะครับ คุณกำลังดิ้นรนต่อสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อทำให้สำเร็จนะครับ แบบตะเกียกตะกาย ที่จะทำมันให้ได้อะเหมือนกับว่า เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างถึงถึงในการที่จะหยิบ ผลไม้ชนิดหนึ่งบนต้นไม้ใช่ไหมให้นึกกับว่าแบบเพิ่มความสูง ไปสักนิดหนึ่งนะครับแบบว่าการที่คุณจะแบบไปหยิบผลไม้คุณต้องกระโดดอ่ะและกระโดดให้สุดๆเลยอ่ะ นะครับคิดว่าแบบสุดๆแต่สุดท้ายเนี่ย แตะได้ขอขอให้แตะได้สักสักนิดนึงอ่ะของผลไม้นั้นอ่ะนะครับผมซึ่งเป็นจุดจุดนั้นคุณต้องพยายามคุณต้องตะเกียกตะกายนะครับผมแบบพยายามที่จะแบบเฮ้ย กระโดดยังไง ให้มันแตะ ผลไม้สักนิดนึงอ่ะประมาณนี้ถ้าเป็นจุดสบายตัวคือแค่เอื้อมมืออย่างนี้ จับผลไม้ นะครับผมถ้ามันไม่ไม่ไกลมากไม่ไม่ไม่สูงมากเนี่ยคุณจับเนี่ย โอเคอันคือจุดสบายจุดกลมๆคือแบบ ให้นึกถึงความสูงของผลไม้ที่สูงไปอีกอ่ะ แบบคุณต้องกระโดด ที่จะไขว่คว้ามันอ่ะ อ่านะครับผม ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นแหละครับคือจุดกลมๆจุดที่คุณจะเรียนรู้ได้เร็วและดีที่สุดนะครับผม แล้วเขาบอกว่า จุดที่สามนะครับผม จุดลูกผีลูกคนอันนี้คือความรู้สึกแบบสับสนและสิ้นหวังไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ได้แต่ควานหาและคาดเดาคำตอบ ไม่ว่าจะไปยังไงต่อแบบเดาสุ่มๆเอาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมประมาณนั้นโอเคก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจุดกลมๆแบบรู้สึกแบบอึดอัด คับข้องใจต้องตะเกียกตะกาย ทำสุดความสามารถแบบ ต้องต้องอย่างที่บอกคือต้องกระโดดอะในการที่จะหยิบผลไม้ประมาณนั้นนะครับผมนี่คือจุดกลมกล่อมนะครับผมและในหนังสือเล่มนี้เขาบอกเขายก case study ให้ด้วยนะครับผมอ่า case study ก็คือ ในการที่จะ อ่าเขาถึงบทตัวละครนะครับผมในการที่จะ เรียนรู้ทักษะที่ ทักษะเนี่ยจริงๆเนี่ยมัน ถ้าเขาพูดในหนังสือเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนนะครับผมแต่กลายเป็นว่า เด็กสาวในในเนี่ยผมจำจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับผม เด็กสาว นะครับชื่อ คลาริซ่านะครับผม เขาสามารถเรียนรู้ทักษะ ที่เขาทำเป็นเดือนภายในหกวัน และเขาทำยังไง นะครับผมอันนี้ ผมจะยกตัวอย่างเป็นในเคสของกรณีแบบฟุตบอลแล้วกันนะครับผมอย่างเช่น อืมยังไงเดียว ให้นึกถึง การเลี้ยงกรวยแล้วกันนะครับผมอย่างกรวยอย่างเงี้ยคนเลี้ยงหลบกรวยกรวยเพื่อฝึกการ เลี้ยงบอลประมาณนี้นะครับผมอ่ะเลี้ยงกรวยอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บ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  เป็นพื้นฐานก่อนเลยนะครับผม อันนี้ผมก็เอามาประยุกต์ใช้ส่วนตัวนะนะก็อย่างที่บอกไปว่า ประทับตาก่อนเลยว่าดูคลิปเลยนะครับผมดูคลิปเลยผมดู YouTube เลยนะครับผมว่าคริสเตียโน่เนี่ยเวลาฝึกทักษะเลี้ยงกลวยเนี่ยเขา เลี้ยงกลวยยังไงทักษะแต่ละท่าในการที่จะ คลึงลูกบอลเนี่ยคลึงยังไงนะครับดูประทับตาในในสมองแล้ว แล้วก็เอามาลงมือทำนะครับเอามาลงมือทำก็อย่างที่บอกไปว่ามีจุดเลี้ยงกลวยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณเลี้ยงไปครับผมทำตามที่เหมือนเหมือนที่คิดว่าแบบในวิดีโออ่ะในวิดีโอทำยังไงอ่ะให้ทำแบบนั้นอ่ะครับผมอ่ะทำไปปุ๊บปุ๊บ แล้วถ้ารู้สึกว่าแบบผิด ให้หยุดทันทีเลย ถ้าเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่ตามที่วิดีโอ เห็นและเห็นในวิดีโอปุ๊บหยุดทันทีแล้วให้เริ่มใหม่ประมาณนั้นก็คือคล้ายๆว่าใส่ใจความผิดพลาดอ่ะประมาณนั้นโอเค เลี้ยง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 ไปปุ๊บถูกต้องถูกต้องถ้ารู้สึกว่าผิดพลาดเมื่อไหร่ให้หยุดทันที แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับผม เขาบอกว่าเอ่อ คือให้ลองจินตนาการถึงสายส่งข้อมูล ในสมองครับผมเมื่อ เมื่อเรารู้สึกความผิดพลาดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกตัว ประมาณนั้นครับผมและก็สองเนี่ย แก้ไขเพื่อเพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่ถูกต้อง เอ่อ ทำไมนะ สองแก้ไขเพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่ถูกต้องนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเฮ้ย ก็คือเลี้ยงและเลี้ยงและพอรู้สึกผิดปุ๊บอ่ะรู้สึกตัวทันทีแล้วแล้วก็สมองมันจะแบบ หาจุดที่ผิดพลาดอะแล้วก็มันจะเชื่อมต่อใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งการที่จะ ทำให้จุดเชื่อมต่อเนี่ยมันยังไงอ่ะมัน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 แกร่งขึ้นเนี่ยคนก็ต้องทำบ่อยๆนะครับเลี้ยงสักสิบรอบแบบถูกต้องอะนะครับผมถ้ารู้ตัวว่าผิดพลาดให้หยุด แล้วเริ่มใหม่ นะครับผมคุณเลี้ยงไปถึงมีสิบกลวยอย่างเงี้ยคุณทำได้อย่างถูกต้องเลยถึงเลี้ยงผ่านได้แปดกลวยพอ จะถึงกลวยที่สิบแล้วแต่คุณทำพลาดปุ๊บให้เริ่มใหม่เลยนะครับทีเนี้ยสมองมันจะรู้สึกตัวแล้วแล้วก็มันจะ เขาเรียกอะไรเชื่อมโยงประมาณนั้นนะครับอันนี้เอาไปประยุกต์ใช้แล้วนะครับผมสำหรับผมรู้สึกว่าเฮ้ย นะครับผมโอเคเลยอ่ะนะครับผมอ่ะ ประมาณนั้นก็คือค้นหาจุดกลมกล่อมนะครับจุดกลมกล่อมก็คือจุดที่เราแบบต้องเขย่งอ่ะ ต้องรู้สึกตะเกียกตะกายประมาณนั้นนะครับผมโอเค เคล็ดลับต่อไปนะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับวิชาสิบสี่คือลืมเรื่องเวลา ไปซะ ประมาณนั้น แต่ให้ไปโฟกัสแต่ ให้อะไรนะเขาเรียก ให้โฟกัสที่จำนวนที่คุณได้ดิ้นรนและทำซ้ำอย่างถูกต้อง คือให้ลืมเรื่องเวลาไป แต่ให้โฟกัสที่ว่าคุณทำถูกต้องเนี่ยได้กี่ครั้ง อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้อ่าการเลี้ยงกรวยเลยกันนะครับผมสิบกรวยอย่างเงี้ย คุณปกติจะตั้งเป้าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมไม่ว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องไม่สนใจภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงคุณก็ฝึกคุณก็หยุดแล้ว แต่ในหนังสือเล่มนี้เคล็ดลับเนี้ยเขาบอกว่าลืมเรื่องเวลาไปซะแล้วให้โฟกัสที่จำนวนครั้งที่คุณทำถูกอะ อย่างเช่น เปลี่ยนจาก ให้เวลากับการฝึกซ้อมกรวยเนี่ย หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับผมเป็น คุณเลี้ยงกรวย เลี้ยงกรวยอย่างเงี้ยไปถึงกรวยที่สิบถูกต้องตามที่วิดีโอตามที่คุณอยากจะฝึกอ่ะ เป็นจำนวนครั้งแทนที่จะให้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงแต่เป็นแบบสักสิบรอบหรือสามรอบซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอาจจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่เพราะว่าเน้นไปที่ เขาเรียกว่าเน้นเน้นยังไงอ่ะเน้นไปที่ ศักยภาพอะประมาณนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเน้นที่ เวลานะครับผมผมไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะแต่ ให้เน้นไปที่ว่าเฮ้ย ยังไงอะอย่างบอกแบบ เปลี่ยนจากใช้เวลาฝึกหนึ่งชั่วโมงไม่ว่าในหนึ่งชั่วโมงนั้นคุณจะฝึกฝึกถูกฝึกผิดฝึกถูกฝึกผิดเนี่ยให้โฟกัสเป็นที่ฝึกเลี้ยงกรวยให้ได้สักสิบรอบอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับให้ลืมเรื่องเวลาไปซะแต่เน้นจำนวนที่คุณทำถูกต้องอ่ะแล้วทำซ้ำแล้วซ้ำล่ำประมาณนั้นนะครับผม โอเค นะครับผมแล้วก็ เคล็ดลับที่สิบห้านะครับผมเขาบอกว่าแบ่งทักษะออกเป็นส่วนย่อยๆนะครับผม ซึ่ง การจะแบ่งทักษะ ออกเป็นส่วนย่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกไปคุณก็จะอิงไปที่เคล็ดลับที่สองคือประทับทักประทับตาทักษะลงในสมองนะครับ ก็เคสเดิมยกตัวอย่างเช่นเหมือนว่าทักษะที่เราจะมาฝึกอย่างเช่นแบบยังไงอะแบบ อ่าปั่นฟรีคิกแบบโรนัลโดนะครับผมและทีนี้เขาบอกว่า ในการปั่นฟรีคิกเนี่ย ให้แยกออกมาว่าทักษะย่อยที่เล็กที่สุด ที่เราสามารถเรียนรู้ได้อะคืออะไร อ่ะทีนี้เราไปดูว่าการยิงฟรีคิกเนี่ยมันต้องทำยังไงอย่างน้อยหนึ่ง คุณก็ต้อง แปบอลได้หรือยิงบอลได้ นะครับผมเขาบอกว่าให้ฝึกจากจุดเล็กๆก่อน ซึ่งการที่คุณจะยิงได้คุณต้องเลี้ยงบอลก่อนอ่าแล้วก็ฝึกทักษะน่ะเลี้ยงบอลพอเลี้ยงบอลเสร็จเตะบอล นะครับผมเนี่ยแล้วก็สร้างหาความเชื่อมโยงไปเรื่อยๆประมาณนั้นเขาบอกว่า ให้ไล่ให้แบ่งทักษะที่เราจะฝึกอะทักษะที่เล็กที่สุดที่เราสามารถทำได้อะอ่าแล้วก็ค่อยไต่ไต่ไปทีนี้อย่างเช่น เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลได้แล้ว เป็นยิงลูกฟุตบอลพอยิงลูกฟุตบอลให้ได้แล้วปุ๊บ ก็ ก็ยังไงอะก็ฝึกฟรีคิกก็ต้องเอา อ่าเป็นหุ่นอะหุ่นมายืนกั้นไว้นะมันไปทีละ step ทีละ step ทีละ step คือการแบ่งทักษะย่อยที่เล็กที่สุดก่อนก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าสาม เคล็ดลับวิชานะครับ ก็อย่าลืมก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นแค่นักอ่านและก็เอามาแชร์นะครับ อันไหนที่ได้เป็นความรู้มีประโยชน์สำหรับคุณเอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมโอเค สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบในวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอวิดีโอกันถัดไปครับผม